สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดอาหารอีสานแซ่บๆอีกแล้วนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดซุปหน่อไม้ใส่ในงาหอมๆแซ่บๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาคั่วในงากันก่อนนะครับพี่น้อง คั่วไปคั่วมาให้มันพอแตกๆก็พอเนาะพี่น้องเนาะระวังมันไหม้นะครับเดี๋ยวมันสิขมเนาะมันสิบ่แซ่บนะครับพี่น้องนะครับคั่วในงาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สิเอาเครื่อง เครื่องอื่นๆมาคั่วนะพี่น้องเนาะก็สิมี พริกจินดาแดงกับหัวหอมแดงนะครับพี่น้องมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีบ่ใส่กระเทียมนะครับเนาะใส่แค่พริก จินดาแดงกับ ในส่วนของหัวหอมแดงก็พอนะครับเนาะ แล้วก็เทน้ำใส่แหน่จักหน่อยแล้วก็คนไปคนมาจนกว่าว่าในส่วนของหัวหอมแดงเรานั้นนะครับสิหัวหอมแดงกับพริก อ่าจินดาแดงนั่นสิติดไหม้แหน่จักหน่อยก็เอานะครับพี่น้องเนาะแล้วแล้วนะครับก็สิมาเริ่มตำในส่วนของในงานะครับเนาะที่เราคั่วแล้วพักไว้นะครับพี่น้องโอ๊ยตำไปตำมาก็หอมคักหอมแหน่หอมหวนๆเลยพี่น้องเอ้ยในในงาครับเอา ตำในงาละเอียดแล้วนะครับเนาะก็เอาหัวหอมแดงกับพริกจินดาแดงที่เราคั่วเมื่อสักครู่นะครับเนาะมาใส่ลงไปครับพี่น้องแล้วก็ตำให้มันละเอียดละเอียดเลยนะครับเนาะตำจุลไปจุลมาจุลไปจุลมาก็เริ่มสิได้ที่แน่แล้วนะครับพี่น้องเนาะในส่วนของหัวหอมแดงกับ พริกจินดาแดงเราที่เราคั่วนะครับพี่น้อง ละเอียดดีแล้วนะครับบัดนี้นะครับเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของ หน่อไม้นะครับเนาะที่เรา อุใส่ในส่วนของยานางน้ำยานางเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะหอมๆใส่ใบผักอีตู่นะครับพี่น้องนะแล้วก็ตำให้มันเข้ากันบัดนี้นะครับเนาะกับเครื่องกับแกงที่เราโขลกไปเมื่อสักครู่นะพี่น้องเนาะตำจุลไปจุลมาจุลไปจุลมาเข้ากันดีแล้วบัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิมาเริ่มปรุงครับพี่น้องบัดนี้นะครับเนาะเครื่องปรุงก็ง่ายๆเลยนะครับเริ่มต้นด้วยนะครับน้ำปลาแดกปรุงต้มตราแม่บุญล้ำนะครับพี่น้องเนาะปรุงอิหยังก็แซ่บแซ่บเลยครับพี่น้องครับนะครับ ใส่ลงไปประมาณจักทัพพีหนึ่งนะครับเนาะถ้ามั่นใจว่าอย่ามันจางก็ใส่เพิ่มนิดหน่อยนะครับหรือผู้ใดสิเอาไปต้มก่อนก็ได้เด้อพี่น้องแล้วแต่สะดวกผู้ใดมันนะครับเนาะแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปนะครับแล้วก็ตำให้มันเข้ากันครับพี่น้อง ลงไปที่ลงก็หอมคักหอมแน่พี่น้องเนาะ เรื่องของน้ำปลาแดกเราแล้วก็ในส่วนของในงาพี่น้องโอ๊ยหอมคักหอมแน่นะครับเนาะจุลไปจุลมาจุลไปจุลมาก็เริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับว่าบัดนี้พอบ้านมันมีก็สิเอาผักมาใส่ผักนำกันมี ผักชีหอมผัก อ่าสะระแหน่นะครับแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับหั่น ใส่ในถ้วยเดียวกันแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับพี่น้องเนาะบัดนี้บ่ตำแล้วนะครับเนาะตอนใส่ผักก็สิเอาทัพพีคนเอาครับพี่น้องคนจุลไปจุลมาจุลไปจุลมาเริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับพี่น้องเนาะบัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิไปตักใส่จานนะครับพี่น้อง ไปกินกับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บๆเนาะแต่ว่าก่อนสิตักใส่จานเราก็ซิมซะก่อนพี่น้องว่ารสชาติที่เราปรุงไปนั้นนะครับแซ่บขนาดใดจั่งใดนะครับพี่น้องครับ แซ่บแล้วๆเนาะบัดนี้เราก็ไปตักใส่จานครับพี่น้องเบิ่งหน้าตาในจานนะครับเนาะจั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ง่ายๆเลยนะครับเนาะคลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปพ่อบ้านหุ่นหมีสิเป็นหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมหรือสิพาไปเที่ยวทางไหนจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆนะครับเนาะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับ